ในเรื่องการทรงเจ้าเข้าเองทีนที่ mm hmm. ทีนี้เวลาเราไปเจอไปเองเขาจะบอกว่าพระองค์นั้นเข้าเยวดาองค์นี้เข้านั่งสักพักนึงอ้าวพระ,ะอินเข้า,านี้นะ mm hmm. นั่งสักพักนึงอ้าวองค์นี้ออกองค์นั้นเข้ามาอันนี้ย mm hmm. แล้วไปเจอเรืเ่อย เี่ผมสงสัยว่าถ้ามันมาได้ยังไงเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกในร่างกายของคนคนหนึ่งนะฮะครับอย่างนี้นะไม่รู้จิตก็หนีไปไหนนะมันก็พูดกันไปอ่ะโยมก็ที่ผู่ที่ท่านทําเรื่องทรงมาสิบหกปีเนะี่ยอาจารย์สุลักษ์เนี่ยท่านก็มาบอกไม่มีอะไรเช่นเรื่องจริงมีท่านก็ระดับไปต่างกร่เทศงต่างประเทศทรงมาไม่ใช่อีกอะ มันก่อนเป็นคารวะสํานักทรงมาก็มาเลิกเจ้าสํานักทรงเองพอเขารู้ผู้ทวฒนะเขาก็เลิกเขาก็ไม่อยากไปอบายเพราะคติของผู้มีมิจฉาทิฏฐิเนี่ยคือนรกหรือกําเดชาคือก็หมายความว่ากลุ่มพวกนี้เนี่ยก็เป็นกลุ่มที่มีมิจฉาทิฏฐิเข้าใจผิดอยู่ครับทีนี้ถ้าเขายังดํารงทิฏฐิอย่างนั้นอยู่ยังผิดอยู่อย่างนั้น อา่ที่ไปของเขาก็จะเป็นนรกกนหนดเดรัจฉานหรือเปรตพิสัยอย่างนั้นหลังจากตายไปทีนี้ผมเคยฟังท่านอาจารย์พูดว่าเมื่อสัตว์ได้กายแล้วเนี่ยมันก็จะไม่สามารถที่จะมีสัตว์ตัวอื่นเข้าไป แย่งกายนั้นได้ออื uh huh. สัตว์ตัวนั้นก็จะต้องอยู่กับกายนั้นจนกว่ากายนั้นจะแตกแตกกัไนไอ uh huh. ไปดูพระสูตรที่ผู้เจ้าตัดการได้อัตตาสามอย่างอัตตาที่ประกอบด้วยมหาพุทธะส uh ี huh. ่อัตตาที่สาเร็จด้วยใจอัตตาที่สาเร็จด้วยสัญญานะอัตตาที่เป็นอารูปนะสำเร็จด้วยสัญญาก็พระองค์ uh huh. ก็เปรียบเทียบ นะเหมือนหัวในใสนยะในก้นเะนี่ยคือพอได้อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วจะไม่ได้อย่างอื่นคนที่ได้อัตราที่สําเร็จด้วยใจก็จะไม่ได้อัตราที่สําเร็จด้วยมหาบุตรธาตุสนะีไม่ได้อัตราที่สําเร็จด้วยสัญญาตัวนั้นแล้วถ้าถ้าเขารู้อยู่แล้วเนี่ย <c oughs> ว่าคติที่ไป มันไม่ดีถ้าเขายังไม่อยากจะไปเขาก็จะต้องแก้ไขปัญหาของทิฏฐิที่ผิดอของเขาเพื่อกลับเข้าสู่สมา,สมาทิฏฐิให้ได้กต้องนะครับก็มีทางเดียวอย่างนั้นใช่ใชเพราะว่าดูแล้นี่จากทิฏฐิก็<ๆ>ก็แรงพอกับปิดสินห้านั่นแหละก็คติที่ไปก็ไม่ดีเหมือนกันแล้วก็เป็นหนึ่งใน กุศลและกุศลกรรมบทสิบในข้อสุดท้ายคือมีมิจฉาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิมีอะไรบ้างาพรูเจ้ากขาตัดไว้จานวนมาเพราะถ้าตรงนี้ไม่ผ่านก็โสดาบันก็ไม่ได้คือที่ผมคุยคุยด้วยเนี่ยบางบางบางคนเนี่ยเขาก็อยากอยากจะ เขาก็อ้างว่าบางคนเขาก็อ้างว่าเขาเนี่ยปัดเจกพุทธเจ้าเลยนะ uh huh. <laughs> ปัดเจกพุทธเจ้ามามามาอยู่ในร่างเขาส uh huh. uh huh. ิ่งท <c oughs> ี่มันก็บอกไม่ถูกเลยเพราะว่าเท่าที่ผมรู้มาปัจเจกพุทธเจ้าก็ถ้าพูดกันง่ายๆก็เหมือนพระพุทธเจ้าเนี่ uh huh. เพียงแต่ว่าไม่สอนเท่านั้นเองใท่านั้น uh huh. ืแล้วเมื่อไปแล้วนี่จะกลับมาอยู่ในร่างกายถูกกระปกอย่างน้อมอยู่ทำไมเออเข้าใจผิดตั้งแต่แรกนะแก่อรหาหันก็ไม่ได้แล้วอร,รหาหันก็ไม่กลับมาในสังกตรธรรมแล้วเพรา<น>ะน<ต>ั้นคนที่เข้าใจผิดอย่างนี้ก็ต้องแก้ไขปัญหานี้ให้ได้ถ้าไม่อย่างนั้นก็ไปอาบายแน่อย่างนั้นก็ต้องแก้ได้ก็นั่นก็คือศรัทธาผู้เจ้ายังไม่พอ พราะว่าผู้เจ้าสอนแบบหนึ่งนี่เขาไม่ได้ฟังผู้เจ้า <S <S เขาก็ไปมีทิฏฐิอีกแบบหนึ่งในก่อนไม่เคยได้ยินเนาะเดี๋ยวนี้ได้ยินเยอะเนี่ยเดี๋ยวนี้สรงผู้เจ้าเนี่ยเยอะเลยท่งคนอื่นไม่ขังแนละ้วต้องรง่งผู้เจ้า